วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเสือเศรษฐการ ลูกชายของเสโลโซและก็การวิภากรที่เพิ่งจะเจอปัญหามรสุมดราม่ากระหน่ำกับผู้เป็นแม่ และก็แฟนสาวน้องดรีมไปสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกับจับมือสู้ไปด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหนุ่มเสือและก็สาวดรีมก็ได้โพสต์ภาพอยู่ด้วยกันในคืนข้ามปีพร้อมกับลงข้อความไว้ว่าสู้เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อเสมอ ซึ่งทั้งนี้เสือก็เผยไว้ว่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่ช่วย support ซึ่งสำหรับตนนั้นชีวิตส่วนตัวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆ ตนไม่ขอพูดเยอะและก็ขอชี้แจงทุกอย่างเร็วที่สุดเร็วๆนี้ ทางด้านดรีมก็ได้โพสต์ภาพที่เสือไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีและข้อความไว้ว่าขอให้คนที่คิดร้ายต่อตัวข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าแพ้ภัยตัวเองสาธุ